สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กิ๊กจะพาไปร้านหม้อคำนวณที่ขายยาสมุนไพรอยู่ที่คลองพนนะคะ นี่คือเส้นทางที่มาจากตรังนะคะ เราจะผ่านโรงเรียนคลองพนเลยเราจะขับตรงไปเรื่อยๆร้านหม้อคำนวณจะอยู่ซ้ายมือของเรานะคะ ก่อนจะถึงไฟแดงคลองพนค่ะ นี่ครับไปเรื่อยๆนะคะ นี่ไกลถึงแล้วค่ะ ชิดซ้ายไว้เลยนะคะ ร้านห้าไม่อยากนะคะเพอร้านตั้งอยู่ที่หน้าถนนเพชรเกษมเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูมีอะไรบ้างนะ
ดีปรีเชือกนะอันนี้หนึ่งขีดสี่สิบแปดบาท แล้วก็อันนี้เฮลหนึ่งขีดสามสิบห้าบาท แล้วก็นี่พริกไทยดำหนึ่งขีดสี่สิบห้าบาท แล้วก็จะมีน้ำผึ้งร่วงหนึ่งขวดสี่สิบห้าบาทค่ะ อันนี้คือตัวยาทั้งสามตัวนี้คือยังไม่ได้ล้างเลยก็ยังไม่ได้โรยน้ำอะไรทีนะคะ ถ้าใครต้องการซื้อเป็นขีดปันนี้ก็คือต้องไปโรยน้ำเองนะ อันนี้เป็นชุดชุดละหนึ่งร้อยนะคะอันนี้คือล้างแล้วอบเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ในถุงนี้จะมีห้าชุดนะคะ กินได้ห้าวันนะคะ มาดูได้เลย
ใครต้องการจะสั่งสามารถโทรได้เลยนะคะเพราะตอนนี้ตัวยาขาดตลาดมาค่ะ ขอบคุณค่ะ